เมื่อความมืดเข้าครอบงำ เมื่อเงาสะท้อนในกระจก ไม่ใช่คุณเพียงคนเดียว ขอต้อนรับสู่ เงาเล่าเรื่อง ที่นี่ เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่โลกแห่งความสยองขวัญ เรื่องเล่าลี้ลับที่อาจเกิดขึ้นจริง ใกล้ตัวคุณ กว่า ที่คิด ปิดไฟ ใส่หูฟัง แล้วปล่อยให้เงานำทางคุณ
เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า หมู่บ้านกลางป่า สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าเต้ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เพิ่งตกงานมาได้ สาม เดือน หลังจากบริษัทไฟแนนซ์ที่ผมทำงานอยู่ ปิดตัวลงอย่างกระทันหัน ผมหางานแทบจะทุกที่ แต่ด้วยเศรษฐกิจที่แย่ลงเรื่อยๆ โอกาสในการหางานที่เหมาะสม จึงแทบจะเป็นศูนย์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมได้เห็นประกาศรับสมัครงานจากกลุ่ม Facebook เป็นกลุ่มที่ชื่อแปลกๆว่า งานดีที่ไม่มีใครรู้จัก แม้ว่าชื่อกลุ่มจะดูแปลกๆ แต่ในเวลานั้นที่กำลังตกงานอยู่ ผมเลยไม่ได้สนใจ ขอแค่ทำแล้วได้เงินก็พอ ในโพสต์นั้นเขียนไว้ว่า ด่วน รับสมัครยามเฝ้าหมู่บ้านจัดสรรกลางป่า ให้ค่าจ้างสูง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคืน มีรถรับส่งให้ ขอคนไม่ถามมาก ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ผมรู้สึกแปลกใจนิดหน่อย แต่ด้วยความที่เงินเริ่มร่อยหรอ และยังไม่มีงานทำ ผมจึงตัดสินใจโทรติดต่อไป และไม่นานนักก็มีคนรับสาย ปลายสายเป็นชายเสียงเรียบๆ พูดเพียงว่า คืนนี้สองทุ่ม รอที่หน้าปั๊มน้ำมัน ตรงทางแยก จะมีรถไปรับนาย แล้วสายก็ตัดไปโดยไม่แนะนำตัว หรือขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย ผมรู้สึกแปลกใจมาก เพราะตั้งแต่สมัครงานมามีครั้งนี้ครั้งแรกเลย ที่คนสัมภาษณ์งานไม่ได้ถามหรือให้เตรียมเอกสารใดๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อปลายสายพูดมาอย่างนั้น ผมก็ตัดสินใจไปตามนัด ผมไปถึงหน้าปั๊ม ตรงเวลาที่นัดหมาย ก็ได้มีรถตู้สีเทาเข้ม เข้ามาจอดเทียบตรงที่ผมยืนอยู่ แต่ที่แปลกก็คือ รถนั้นไม่มีป้าย ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย คนขับเป็นชายวัยกลางคน สวมเสื้อยืดเรียบๆและมีแววตานิ่งขรึม เขาไม่ได้พูดอะไรเลย เพียงแค่พยักหน้าให้ผมขึ้นรถ ผมขึ้นไปนั่งพร้อมกับคิดในใจ ทำไมมันดูลึกลับจัง หรือเราจะโดนหลอก แต่ยังไงก็เถอะ ลองดูก่อนแล้วกัน ถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีก็ค่อยหนีออกมา รถได้แล่นเข้าไปในป่าลึก ถนนคดเคี้ยวมาก และไฟถนนไม่มีเลยตลอดเส้นทาง ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที จึงมาถึงที่หมาย ทางเข้าหมู่บ้านมีป้ายไม้เก่าๆ เขียนชื่อหมู่บ้านว่า หมู่บ้านกลางป่า แขวนเอียงอยู่ตรงทางเข้า ตัวหมู่บ้านดูใหม่ แต่เงียบอย่างประหลาด ผมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เพราะรู้สึกโล่งใจ นึกว่าจะโดนหลอกซะแล้ว พอรถขับเข้ามาด้านใน ผมก็เห็นบ้านแต่ละหลัง เหมือนถูกสร้างไว้ แต่ไม่มีสัญญาณของการอยู่อาศัย ไม่มีเสียงคน ไม่มีรถจอด ไม่มีหมาหรือแมวเดินเพ่นพ่าน บ้านทุกหลังปิดไฟมืดสนิท แม้จะเป็นเวลาเพียงสองทุ่ม เข้ามาได้สักพักรถก็ได้หยุดลง คนขับรถชี้ไปที่ป้อมยามเล็กๆ ใกล้ประตูทางเข้าแล้วพูดเพียงว่า นายเฝ้าตรงนี้ ชุดและแผนที่ของหมู่บ้านอยู่ในป้อม ตรวจตราทุกๆชั่วโมง และอย่าเดินไปโซนดีหลังเที่ยงคืน ผมพยักหน้ารับอย่างงุนงง นี่ผมได้เริ่มงานแล้วหรอ คนสอนงานก็ไม่มี แปลกดีแฮะ แล้วในจะโซนดีอีก ทำไมถึงห้ามเข้ากัน ทุกอย่างในหัวตีกันไปหมด แต่สุดท้ายผมก็เดินเข้าไปในป้อมยาม ผมเปลี่ยนชุดแล้วเริ่มอ่านแผนที่ โซนดีคือบ้านแถวหลังสุดของหมู่บ้าน ผมจำได้ว่าเห็นบ้านหลายหลังที่ดูเหมือนยังสร้างไม่เสร็จ อยู่ห่างจากโซนอื่นพอสมควร และนั่นก็คือโซนดีที่เขาพูดถึง ผมคิดว่าที่ห้ามเข้าก็เพราะมันสร้างไม่เสร็จ อาจจะมีอันตรายก็ได้ถ้าเดินเข้าไปตอนกลางคืน ทุกๆชั่วโมงผมก็ได้เดินตรวจตามแผนที่ ทุกอย่างดูปกติ ยกเว้นความเงียบ ทุกอย่างมันดูเงียบจนเกินไป แต่ผมก็ไม่สนใจอะไร คิดแค่ว่าทำตามที่เขาสั่งมาก็พอแล้ว เวลาประมาณเที่ยงคืน ผมนั่งอยู่ในป้อมและอ่านหนังสือฆ่าเวลา แต่ทันใดนั้นเอง วิทยุสื่อสารที่วางอยู่ก็ดังขึ้นเอง ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้เปิดมันด้วยซ้ำ เพราะคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเปิด ยามที่เฝ้าอยู่ก็มีผมเพียงคนเดียว ขออนุญาตรายงาน มีเด็กเดินอยู่ตรงโซนดี เสียงพูดเบาๆแต่ชัดเจนออกมาจากวิทยุสื่อสาร ผมสะดุ้ง รีบคว้าวิทยุขึ้นมาแล้วพูดกลับ ใครพูดครับ ผมอยู่ป้อมคนเดียว ไม่มีใครถือวิทยุอีกนะครับ คุณเป็นใคร อย่ามาแกล้งผมแบบนี้นะ พอผมพูดจบ กลับไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็ก แผ่วเบา เหมือนอยู่ใกล้ๆป้อมยาม ผมหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่พบใครเลย มีเพียงเงาต้นไม้ที่โยกไหวเบาๆ กับลมเย็นเฉียบที่พัดวูบมา ผมขนลุกไปทั้งตัว คืนนั้น ผมตัดสินใจเปิดไฟหน้าป้อมให้สว่างไว้ตลอด แต่ยิ่งเปิดไฟมากเท่าไหร่ ผมกลับรู้สึกว่า เงาในความมืดนั้น กลับดูจะเคลื่อนไหวมากขึ้น ผมนั่งกอดแขนตัวเองอยู่จนเช้า ไม่กล้าหลับแม้แต่นาทีเดียว พอรุ่งเช้า ก็มีข้อความส่งเข้ามาในมือถือว่า ทำงานได้ดีมาก พร้อมกับข้อความโอนเงินเข้ามา สักพักรถรับส่งก็เข้ามาจอด แต่รอบนี้ไม่ใช่รถคันเมื่อตอนเย็น ผมรีบขึ้นไปบนรถ ก็พบว่าเป็นคนละคนกับเมื่อวาน มาทำวันแรกหรอน้อง คนขับรถถามขึ้น ใช่ครับพี่ผมเพิ่งมาทำได้วันเดียวเอง พี่เขายิ้มให้ก่อนที่จะออกรถ ก่อนที่จะเงียบไปพี่เขาก็พูดว่า ใจกล้ามากเลยนะน้องเนี่ย ผมงงกับคำพูดของพี่เขา เป็นยามต้องใจกล้าด้วยหรอ ผมคิด แต่ก็ไม่ได้ถามพี่เขาออกไป พอคืนที่สอง ผมเริ่มรู้สึกไม่ปกติ เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ด้วยค่าจ้างที่มันเย้ายวนใจ ผมจึงกลับมาทำงานอีก คืนนี้ ผมเตรียมไฟฉายมาไว้สำรอง และมีดพับเล่มเล็กๆ พกติดตัวไปด้วยเพื่อความอุ่นใจ ผมเดินตรวจเช่นเดิม แต่พอถึงเวลาประมาณตีสอง ผมเดินตรวจตราจนไปถึง บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ติดกับโซนดี ผมเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้าบ้านนั้น ผมจึงเดินเข้าไปถาม เผื่อว่าจะมีปัญหาอะไร พี่ครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ผมเดินเข้าไปถาม พร้อมส่องไฟฉายไปยังเงานั้น เธอไม่ตอบ แต่กลับเดินถอยหลังเข้าบ้านไป ทั้งๆที่ยังหันหน้ามาทางผมอยู่ ท่าทางผิดธรรมชาติ ผมรีบเดินออกห่างจากหน้าบ้าน พอผู้หญิงคนนั้นหายเข้าไปในบ้าน แสงไฟจากในบ้านก็ดับลง เหมือนกับปิดสวิตช์ไฟ ผมคิดในใจว่า เขาคงจะตกใจ ที่อยู่ๆก็มีคนมาถามตอนกลางคืน แต่เมื่อผมหันหลัง เตรียมจะเดินออกไป เสียงประตูบ้านก็แง้มออกช้าๆ และตามด้วยเสียงร้องไห้ของเด็ก ดังขึ้นจากด้านในบ้าน ผมยืนนิ่ง หัวใจเต้นรัว เสียงร้องไห้นั้น พอฟังดูดีๆแล้ว มันเป็นเสียงที่ปนระหว่างความเศร้า และความโกรธ เสียงไม่เหมือนกับมนุษย์เลย ด้วยความสงสัย ผมจึงหันกลับไปมองที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง แต่ก็พบแต่ความว่างเปล่า และเสียงก็เงียบลง เหมือนคนกดหยุดเพลง หลังจากนั้น ผมก็ไม่เจอเรื่องอะไรแปลกๆอีก แต่มาในคืนที่สามความอยากรู้อยากเห็นของผมนั้นมีมากขึ้น ผมได้ตั้งกล้องมือถือ ถ่ายวิดีโอบริเวณหน้าป้อมไว้ และในคืนนั้นผมก็ไม่เจออะไรเลย พอถึงตอนเช้าวันถัดมา ผมก็มาเปิดคลิปที่ได้อัดไว้ กล้องที่ตั้งไว้นั้น กลับบันทึกภาพได้เพียงความมืดสนิท แต่ พอคลิปเล่นไปได้สักพัก ก็มีเสียงวิทยุดังขึ้น เป็นคำเดิมซ้ำๆว่า โซนดี มาที่โซนดีสิ พวกเรารอนายอยู่ เสียงวนซ้ำไปมา จนพักหนึ่ง เสียงก็ดับไป พอฟังจบ ผมรู้สึกกลัวมาก ทุกสิ่งที่ผ่านมาไหลเข้ามาในหัวสมอง ถึงเหตุการณ์ต่างๆ ว่าบางสิ่ง บางอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่สมเหตุสมผล เอาซะเลย บางครั้ง ผมเห็นคนยืนอยู่ใต้เสาไฟ แต่พอเดินเข้าไปใกล้ เขาจะค่อยๆหายไปตรงหน้า พอรถมารับผมในตอนเช้า ผมก็ได้ถามพี่คนขับรถไปว่า พี่เป็นพนักงานขับรถของบริษัทหรอครับ แต่พี่เขาตอบกลับมาว่า เปล่าหรอกน้อง อยู่ดีๆก็มีคนโทรมาจ้าง ให้ไปรับคนให้หน่อย ให้ค่าจ้างสูงมากเลยนะ รอบละแปดร้อยบาท แล้ว พี่รู้อะไรเกี่ยวกับบ้านจัดสรรนี่ไหม รู้สิ พี่เขาตอบ พร้อมกับถามมาที่ผม นี่น้องไม่รู้หรอ พี่เห็นน้องมาทำก็นึกว่ารู้อยู่แล้ว พี่ถึงชมน้องไง ว่าใจกล้าจัง เรื่องมันเป็นยังไงครับพี่ ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อย ผมถามไปอย่างร้อนรน พี่เขาเล่าว่า หมู่บ้านนี้เคยเกิดเหตุไฟไหม้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะโซนดี ทุกคนในโซนนั้น เสียชีวิตทั้งหมด มันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก ผมหน้าชาไปทันที และถามต่อว่า ถ้างั้น ในหมู่บ้านก็ไม่มีคนอยู่เลยสิครับ มันก็มีอยู่นะ คนที่เขาไม่มีทางเลือกน่ะ เพราะเขาเอาเงินที่เก็บมา มาซื้อบ้านทั้งหมด ก็เลยต้องจำใจอยู่ไป พี่ไปได้ยินจากคนที่เคยอยู่ในหมู่บ้านมานะ ว่าที่นั่นผีดุมาก จริงหรอครับ ผมถามไปด้วยเสียงสั่นๆ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ฟังเขาเล่ามาอีกที ผมกลับถึงที่พัก และนอนคิดอยู่นาน ว่าควรจะทำงานต่อหรือเปล่า สุดท้ายผมก็มาทำงาน และคืนนั้นก็เป็นคืนสุดท้ายที่ผมทำงานที่นั่น เพราะว่า ผมได้เข้าไปยังโซนดี ผมค่อยๆแอบเข้าไปข้างใน ผมเดินเข้าไปอย่างระวัง ใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ แต่ทันทีที่เข้าเขตโซนดี บ้านทุกหลังกลับเปิดไฟสว่างไสว เหมือนมีงานเลี้ยง ได้ยินเสียงหัวเราะ ผู้คนพูดคุย เด็กวิ่งเล่น เหมือนเป็นหมู่บ้านปกติ ผมเดินไปเรื่อยๆ และเจอกับผู้หญิงคนนั้น คนที่ผมเคยเห็นในตอนแรก เธอจ้องมาที่ผม แล้วเดินเข้ามาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา กลับออกไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่านายไม่ใช่พวกเดียวกัน พอได้ยินแบบนั้น ผมก็รู้ได้ทันทีว่า สิ่งที่ผมเห็นและเธอคนนั้นไม่ใช่คน ผมก็พยายามถอยกลับแบบช้าๆ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ ทันใดนั้นเอง ไฟทุกดวงดับลงพร้อมกัน เสียงฝีเท้าหลายสิบคู่ วิ่งมาจากทุกทิศ ลมเย็นวูบพัดมา และมีเงาจำนวนมากวิ่งเข้าหาผม ผมใช้แรงทั้งหมดที่มี วิ่งออกมาจากโซนดี แต่ก่อนที่จะออกจากทางเข้าโซนดีนั้น ผมก็ได้หันกลับไปดู ภาพที่ผมเห็นนั้น มันยังติดอยู่ในความทรงจำของผมไม่ลืม ทุกคนที่วิ่งตามมานั้น ร่างกายเป็นสีดำ มือและเท้าหงิกงอ วิ่งไล่ตามหลังมา พร้อมกับเสียงโหยหวนที่สยดสยอง ผมวิ่งออกมาถึงป้อมยาม และเข้าไปหลบในห้องพัก เสียงของผู้คนมากมาย ดังอยู่รอบๆป้อมยาม ผมกลัวมากจนสลบไปถึงเช้า ผมตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงเรียกของพี่คนขับรถ ผมรีบลุกขึ้นมา บอกให้พี่เขารอสักพัก พอเปลี่ยนชุดเสร็จผมก็ขึ้นรถพี่เขาไป พอกลับถึงที่พัก ผมบอกกับตัวเองว่าไม่เอาแล้ว มันไม่คุ้มเอาซะเลย ถ้าเมื่อคืนผู้หญิงคนนั้นไม่บอกให้กลับออกมา จะเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมนั่งคิดไปสักพัก เสียงข้อความเงินเข้าก็ดังขึ้น พร้อมด้วยเสียงโทรเข้า พอผมรับสาย ปลายสายก็พูดขึ้น มันเป็นเสียงของชายหนุ่มที่ผมสมัครงานในตอนแรก เขาถามผมว่า คุณเข้าไปในโซนดีใช่ไหม ผมตอบเขาไปตามตรงว่า ใช่ครับ ปลายสายเงียบไป ก่อนจะพูดขึ้นมา ผมก็เตือนแล้วว่านะว่าอย่าเข้าไป ในนั้นมันไม่มีคนอยู่ โชคดีนะที่คุณยังมีชีวิตกลับมา แต่คุณคงจะมาทำงานที่นี่อีกไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในโซนดีนั้น มันไม่ปล่อยคุณไปเป็นครั้งที่สองหรอก พอพูดจบ สายก็ได้ตัดไป หลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำบุญให้กับผู้หญิงที่ช่วยผมไว้ เพราะถ้าไม่มีเธอในวันนั้น ผมคงไม่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะ